สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวพนเสกขอไล่ตัวครับผม มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวพนเสกได้เจอกันแล้วกับบ่าวพังคีพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ย เห็นแต่หยอกกันใบใบอยู่งานนี่เหรอบางยานี่ เนี่ยบางยานี่ เดี๋ยวบ่าวพนเสกจะพาเข้าไปเบิ่งเจาะ เป็นลอยหนีเหรอบุ เร็วเร็วดิพยายามมาสองเดือนแล้ว เมื่อกี้นี่เห็นมันหยอกกันอยู่บางยานี่ เห็น หยอกกันใบใบอยู่งานนี่ตนตัดไม้งานนี่นี่ เสียระบูบัดที่นี่ สองตัวพี่น้องสองตัวบางยาดิ ตัวหนึ่งไปทางกอไผ่ดิ ตัวหนึ่งไปทางนี้ เดี๋ยวบอกเพิ่นใส่สิผ้าเบิงผ้าน้ำเบิงตัวนี้ก่อนนี่เนี่ย เสียนบ่สิท่านบ่เมื่อกี้นี่เห็นหยอกกันใบใบโยงยาดิ เสียนบ่พี่น้อง โอ้ อากาศแดดก็ บ่มี คันแดดบ่มีก็เสียอย่างหนึงคือมืด <laughs> คันแดดมีแล้วพันเหลี่ยม หยอกกันอยู่นี่นะบางอย่างนี่นะ เห็นตนลงจากงาอย่างไปเบิ่งกันเลย ไปทางไหนหรือบ่นี่ น่าทำเบิ่งก็น่าวะ พยายามมาสองเดือนพี่น้องเฮ้ยได้ติเจอ ก็ห้องดอนพี่น้อง บอกเพิ่นใส่พยายามมาสองเดือนแล้ว พอดีได้รูปเพิ่น ภาพเคลื่อนไหวเพิ่นบางอย่างนี่ แต่ลงจากงาอย่างมาทางนี้ล่ะ ไปทางไหนล่ะบุ แค่ขนาดว่าเร็วขนาด เอาเหยียบงาไม่แกะบ่ได้รีบหลด ทางไหนล่ะ หาซอยกันพี่น้อง มื้อนี้พอได้เห็นเพิ่นพอดี หลังจากเอาข้าวสากมาใหญ่ให้เพิ่น เพิ่นสิลิตนตี้เพิ่นจังให้เห็นตัวให้เห็นได้ถ่ายภาพได้ บ่เห็นพี่น้อง ตัวมาทางนี้บ่เห็นวะ บ่าวพังคีกับหอกดอนพี่น้อง ลงไปในห้องนี่บ่วะ ในห้องนี่ก็เลิกเลิก หกปวดบ่กล้าลงไปพี่น้องญาติบักอ่าง <laughs> บอกแย่งป่านนี้ก็บ่อยู่เด้อ <laughs> ตื่นเสียงคนรีบโลดวะ ตัวนี้สงสัยบ่เห็นบ่พี่น้อง สามตัวดิ ตัวหนึ่งมาทางนี้ล่ะเป็นกระหอกดอนพี่น้อง ออกออกสีขาวๆ ปกติมันจะเป็นสีแดงส่วนมากที่เห็นมา เดี๋ยวสิพานำเบิ่งกันตัวมาทางกอไผ่นี่พี่น้อง เพิ่นแตกกันมานี่ล่ะตื่นเสียงกันบ่าวเพิ่นใส่เหยียบงาไม้หักแกะไปนั่น เพิ่นตื่นเพิ่นมาทางนี้ล่ะสองตัวหนึ่ง มาทางกอไผ่นี่ล่ะนี่ <laughs> บ่แห้งป่านนี้เพิ่นสิอยู่ให้ทายอยู่ตัว <laughs> บ่อยค่อยพี่น้องบ่อยค่อย ตื่นดีดี ทั้งมือเพิ่นมาหยอดกันต้นยางเห็นชัดๆแต่งคุ้มทายบ่ได้ เขาเขาใกล้นี่ลิบโลด มีมือนี่ทายได้พี่น้อง ทายได้ซูมหมอกจังค่อยได้มือนี้ก็ได้ เขาจ่อบ่ได้ ถ้าเขาน้ำรอปลายไผ่นี่แหละเพิ่นมาหยอดกันน่วมเนียมน่วมเนียมเนียมมือนี่ล่ะ สองตัวนึงมาทางนี้ไปจังไดบุ เดี๋ยวหมอคนใส่ผ้าน้ำมือ น้ำหาเบิ่งลอกเบิ่งมันสิพอป่ะ มันแตกกันมาทางนี้นึงเลย เดี๋ยวพอตัวยำไหนบอกเพิ่นใส่สิซุ่มให้เบิ่ง งามงามตัวก็หอกดอน มีสี่ตัว แต่มือนี้เห็นสาม ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแยกไปทาง แยกไปทางพุ่น เพิ่นลงจากต้นยางแยกไปทางแต่สองตัวหนึ่งมาทางนี้ เดี๋ยวบ่าวพ่อใส่ผ้าน้ำมือ ปลาเป็นปลาเป็นห้อง ห้องเล็กๆพี่น้อง ลงไปกระท่วมหัว เทียมหัวมือสุดเฮา เฮายกมือขึ้นมือสุดสุดมือเฮาพุ่นละ ขันอยู่ทางโน้น ผู้หนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ ห้องเล็กประกล้าลงไปทั้งหก เป็นป่าไผ่ มีป่าไผ่สองสองกออยู่นี่เพิ่นสิเพิ่นสิมักมาเล่น กอไผ่สองกออยู่นี่ เนี่ยกอไผ่สองกอนี่ เพิ่นสิเที่ยวมาเล่นอยู่นี่ล่ะแต่มื้อนี้เห็นอยู่สวนทางปุ่น บ่เห็นพี่น้อง แนมแนมหาใส่กันนะพี่น้องเด้อ ก็สิอยากได้ตัวงามพี่น้อง ก็สิอยากให้พี่น้องเห็นนำนี่ตัวงามงาม ขาวๆมนหลอกๆงามคือหยังนี่ ตอนบ่าวพระวิสัยซุ่มเขามันมันเห็นตัวน้อยมันเนี่ยนะ ตอนมันโดดลงงาอย่างใบบางงานี่ ซุ่มเขาตัวน้อยมันตัวใหญ่มาทั้งพี่ สงสัย ตัวนั้นตัวตัวลูก พ่อกับแม่สิมาทั้งพี่ละตัวใหญ่ ไปไปก็ไปเห็นหน้า นี่ละสองกอไผ่สองกอนี่ละเพิ่นเที่ยวมาเล่น แต่มื้อนี้เพิ่นไปขึ้นอยู่ฝั่งพุ่น เห็นไหมว่า ในห้องนี่มีแต่ป่าไผ่ดิ ถ้ากอไผ่พี่น้องในห้อง หกเป็นแต่อยู่ของกระรอกกันแล้ววะ หันบ่หกมันก็บ่อยู่เนาะ มันมักหมองหกตัว บ่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจักหน่อย พานำเบิ่งอีกจักหน่อย เห็นบ่ บ่เห็นบ่ มื้อนี้ถือว่าโชคดีแล้วพี่น้องเห็นตัว ถ่ายตัวเพิ่นได้ แต่ก่อนนี่เห็นถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่ทันเร็ว มื้อนี้ใครเนี่ยถ่ายทัน ก็เลยได้ภาพ มาให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ชัดปานใดดอก แต่ยืนยันได้ว่า ในห้องนี่มีบ่าวพังคีอยู่สามตัว ตัวที่สี่เนี่ยบ่ค่อยเห็นดอกเพิ่นบ่ออกมานำหมู่ สงสัยตัวเมียปกติมีสี่ตัว ส่วนมากสิเห็นสองเห็นสามตัวที่สี่โดนๆสิเห็นเดียวหนึ่ง นี่บ่าวโพนพิสัยภาพต่อไปทางนี้พี่น้อง ยังบ่ได้ เห็นบ่ ใส่ละวูตกใส่ละบ่ดิมันตื่น <laughs> ตื่นเสียงบ่าวโพนพิสัยเหยียบงายางแห่งหักเกาะมัน เพิ่นว่ากันตื่นเข้ามาในห้อง บ่เห็นบ่ โอ้ยย่านบ่เห็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อย่านบ่เห็นอยู่ มือไม้พุ่นแล้วจังสิได้ เห็นบัดที่นี่ มื้อนี้จะได้เห็นแต่ซ้ำนั้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดเห็นจัดจะถ่ายได้งามบ่าวโพนพิสัยสิเอามาให้ลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่เห็นหรอกล่ะ เห็นแต่ตอนแรกหั่นล่ะตอนเพิ่นโดดลงงายางหั่นล่ะ เดี๋ยวมื้อใด เห็นเพิ่นจะจะบ่าวโพนพิสัยสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ